สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผมนี่อยู่ในแปลงฝรั่งเฟิ่นหงมี่เนาะ เอ่อจะมาอัปเดตให้ฟังกับการใช้วัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งกับสูตรน้ำของอาจารย์เตียเนาะในเอ่อ พี อาร์ เอ็ม โมเดลที่ต้อมใช้อยู่ก็ปีปีกว่าๆแล้วเริ่มใช้ตั้งแต่พฤษภามิถุนายนนี่แหละช่วงนี้ชนปีพอดี ก็ เอ่อเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังแล้วก็เห็นถึงความแตกต่างข้อดีที่ต้อมเลือกใช้การปลูกฝรั่งแบบ พี อาร์ เอ็ม เนี่ยมันดีอะไรยังไงเดี๋ยวต้อมเล่าให้ฟังเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยเนาะเช้านี้ห่อฝรั่งอยู่พอดีไม่มีอะไรหรอกก็ตั้งกล้องคุยกันเนาะอยากมาเล่าให้พี่ๆฟังจากที่พี่ๆตามดูช่องต้อมอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าเราทำฝรั่งเป็นหลัก แล้วก็แปลงเนี้ยถ้าใครจำแปลงนี้ได้นะเมื่อปีที่แล้ว สักปีกว่าๆช่วงต้นต้นปีเนาะเป็นแปลงเฟิ่นหงมี่ที่แมลงลงหนักมากแต่เราก็ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าสารจับใบหรืออะไรที่เป็นเคมีอันตรายต่อมนุษย์ ต่อคนและสัตว์เลยใช้ พี อาร์ เอ็ม เริ่มใช้ พี อาร์ เอ็ม มาหนึ่งปีเนี่ย เอ่อ เบสของ พี อาร์ เอ็ม เลยก็คือการห่มบ่มฟื้นดินแล้วเติมด้วยวัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งสูตรน้ำ ที่มีโซคอนกับอะมิโนแล้วก็มี ที อี ที่เป็นหัวใจหลักเนาะเป็นนวัตกรรมหลัก ที่ทำให้สวนฝรั่งเราเนี่ยนะตอนเนี้ย แมลง แมลงมีครับแต่มันไม่ได้กวนจนเป็นปัญหาเนาะมันยังมีบางใบโดนกินอยู่บ้างให้ดูอย่างเงี้ย โดนกินโดนทำลายอยู่บ้างแบบเนี้ยแต่ทั้งแปลงเนี่ยเลย แล้วดูยอด เนี่ยนะยอดไม่หยุดเลยอันนี้เฟิ่นหงมี่นะครับใบใหญ่มากแล้วเราตัดแต่งทำเสาไปเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนทรงต้นเขาเรียกว่าไงจากเราค้ำไม้เยอะๆเพื่อรับผลนะเนาะตอนเนี้ย เราทำทรงต้นเป็นแบบค้ำไม้ต้นเดียวค้ำหลักเสาเดียวแล้วก็โยงเอาช่วงเนี้ยฝรั่งเราสมบูรณ์เต็มที่มากๆเลยหลังจากที่ใช้มาหนึ่งปี คือแมลงไม่กวน ยอดเดินดี ยอดเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับรากคือระบบรากมันดีมากๆอ่ะมันทำให้ยอดเนี่ยไม่หยุดเลยดูเลย อย่างที่เห็นเนาะเดี๋ยวต้องแพนกล้องให้ดู นี่นะ เนี่ย ดูความเขียว สวยแล้วก็ตัวใบนะเดี๋ยวต้องเด็ดปลายใบดีกว่า ให้ดูกระแปลงดีกว่า เนี่ย ดูความสวยงาม ของฝรั่งที่มันสมบูรณ์แบบ เห็นไหม อ่ะดูใกล้ๆตรงนี้ ดูยอดอันนี้ ใบมันเงา โดยไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ถ้าถ้าในเรื่องแมลงนะ ที่เนี่ยจะใช้แค่ ชีวพันธุ์จะเป็นเมทาเลเซียมบิโอเลีย แต่ณตอนนี้เริ่มใช้น้อยลง ปริมาณการใช้เนี่ยต่อเดือนก็เดือนละครั้งเองครับ แล้ว ใส่มากับระบบน้ำด้วย คือให้มาทางดินด้วย ไม่ได้ให้ไม่ได้ฉีดพ่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วด้วย เพราะว่าระบบนิเวศเริ่มอยู่ตัวเนาะ ในแปลงเราคุมฟางห่มดินไว้ตลอดดินดีขึ้นมากๆ คือไม่ได้ว่ามาอวยนะ แต่ต้องเจอหนทางเนี้ย คือเป็นหนทางเกษตรที่แบบ ต้องว่ามันใช่สำหรับต้อมแล้ว แค่ตอนนี้เราก็กำลังขยายเอาไปใช้กับไม้อื่น แต่การเอาไปปรับใช้กับไม้อื่นก็คือเราต้องรู้จัก รู้จักเขาเรียกว่าอะไร ลักษณะนิสัยของไม้แต่ละชนิดที่เราจะนำวัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งสูตรน้ำเนี่ยไปปรับใช้อีกทีหนึ่งแต่ถ้าน้ำฝรั่งตอนนี้นะอยู่ตัวแล้วเรียกว่าอยู่ตัวแล้วเลย คือหัวใจสำคัญในการทำ พี อาร์ เอ็ม ก็คือ การ ความสม่ำเสมอ คือช่วงแรกมันจะดูเหมือนใส่เยอะใส่แบบ เฮ้ยทำไมใส่ถี่ใส่เยอะจัง พอเราปรับฟื้นฟูดินเราได้แล้วเนี่ย ดินเราเริ่มมีกำลังแล้วเนี่ยณตอนเนี้ย เดือนละครั้งใส่ปุ๋ยแค่เดือนละครั้ง แล้วก็คอยสังเกตอาการแล้วก็หัวใจอีกอีกอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการหมั่นสังเกตต้นไม้เรา คือถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยใบมันเริ่มสีไม่เสมอ เอ่อเริ่มมีแมลงมากินอะไรเงี้ย แสดงว่าปุ๋ยเราขาดแล้วแต่มันมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องใส่ทีๆใส่เยอะๆตลอดเวลา มันจะไปสัมพันธ์กับการที่เรานำผลผลิตออกไปปีที่แล้วเนี่ยแปลงเนี้ย ไว้ลูกเยอะมากๆถ้าพี่ๆดูอยู่นะคือทุกต้นนะแม่ต้องห่อแบบสะบั้นหันแหลกเลย รีดแทบทุกต้นและรีดแทบทุกเอ่อ ทุกกิ่งอ่ะกิ่งหนึ่งนี่แบบแทบหักเลยเนาะมันก็สัมพันธ์กันคือเรานำนำผลออกไปเราเคลื่อนย้ายธาตุอาหารออกไปเราก็ต้องเติมให้เขาในปริมาณที่เท่ากันแค่นั้นเองคือณตอนนี้ต้อมอยากจะบอกแค่ว่า พี อาร์ เอ็ม เนี่ยที่สุดละ เอาจริงไม่ได้อวยไม่ได้อวยเพราะว่าขายของขายอะไรเลยคือใช้ลองใช้เองใช้อยู่จริงๆแล้วมันจบมันจบทุกปัญหา เมื่อก่อนเราจะต้องเดินฉีดพ่นเลย ฉีดพ่นอยู่ตลอดบ่อยๆเป็นประจำไม่งั้นเดี๋ยวแมลงมาเดี๋ยวเชื้อรามาณตอนเนี้ยคือให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูดินอย่างเดียวเลยทุกอย่างทุกปัญหาทุกต้นกำเนิดของปัญหามาจากดินไม่ว่าจะเป็นแมลงไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเริ่มต้นมาจากดินถ้าเราบำรุงดินให้มัน สมบูรณ์มีพลังแล้วอะคือณตอนนี้ไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ให้ทางดินอย่างเดียวที่ทางใบเนี่ยไม่ได้ฉีดเลยนะตอนนี้บอกตรงๆเลยว่าคือไม่ได้ใช้ทางใบเลยผสมราดรดทางดินอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นชีวพันธุ์เมทาเลเซียม บิโอเลีย บาซิลัสซับซิลิส ไตโคเดอร์มาจะมาทางดินหมด ไม่ได้ฉีดไม่แทบเรียกว่าไม่ได้ฉีดมาตั้งแต่เริ่มทำสาวแล้วคือมันเน้นที่ดินพอต้นไม้มัน มันได้ดินที่มีกำลังต้นมันก็แข็งแรงสมบูรณ์สุดขีดเป็นแบบนี้นี่เองหนึ่งปีที่ผ่านมาต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าเออเนี่ย เนี่ย แล้วเป็นแบบนี้ทุกแปลงนะแปลงแตงโมก็งามเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกเดี๋ยวไปที่แตงโมเดี๋ยวทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งฝรั่งแตงโมก็โอเคส่วนใบแดงผลแดงอย่างศรีสะเกษสามกับแดงอโยธยาแปลงนั้นเริ่มฟื้นคืนสภาพแล้วแปลงนั้นเราปลูกที่หลังแล้วก็ การให้ปุ๋ยการดูแลยังไม่สม่ำเสมอแต่พอเรากลับมาทำ สูตรฟื้นฟูดินสูตรแนะสูตรแห้งสูตรน้ำเนี่ยนะเป็นประจำตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นดีวันดีคืนสวยงามณตอนนี้จะเห็น <laughs> พี่ๆจะเห็นว่าต้อมจะบ้าใช้กล้องใหญ่คือใช้กล้องเอ่อ mirrorless อะเนาะ ถ่ายสวยๆอยู่ในแปลงอย่างเงี้ยคือมันสวยอ่ะ พอมันสวยมันก็อยากให้ทุกคนเห็นนะอย่างที่ต้อมเห็นเนี่ย เห็นไหม แมลงไม่กวน ไฟสวยมันเงาแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มห่อผลผลิตได้แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเออแม่งน่าถ่ายมันน่าอยู่ในแปลงตลอดเวลาเนี่ยเอาหลบให้ดูเลย เนี่ยเนาะหนึ่งปีไม่ได้โฆษณาเกินจริงแต่อย่างใดเราทดลองใช้เองแต่ที่สำคัญเลยก็คือการห่มดิน ห่มดินเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยต่อจะให้ปุ๋ยวิเศษอะไรขนาดไหนแต่เราไม่อนุรักษ์หน้าดินไม่เพิ่มกำลังดินนะ ยังไงเดี๋ยวปัญหาก็กลับมาอีกอย่างหนึ่งคือการทำแบบนี้มันยั่งยืนตรงที่พอดินมีกำลังแล้วนะแล้วมันเติมแบบนี้ทุกอย่างมันจะง่ายแล้วก็ปัญหาโรคแมลงมันก็จะไม่กลับมาไม่เหมือนเมื่อก่อนนะไอ้ช่วงที่เราฉีด น้ำหมักไล่แมลงอะไรพวกนี้มันก็ไล่ได้จริงนะอันนั้นมันไล่ได้แต่เราต้องฉีดบ่อยแต่พอเราหยุดเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกแล้วกลายเป็นว่านะตอนนี้ให้ความสำคัญกับการดูแลดินทุกอย่างจบ อาจารย์อาจารย์ตีนะอาจารย์ราชยุทธพูดไว้เสมอว่าเกษตรไม่ง่ายนิดเดียว เกษตรเนี่ยอยู่ที่ดินเลยต้นกำเนิดอยู่ที่ดินเลยดูแลดินยังไงนะเดี๋ยวเขาดูแลต้นพืชให้เราอย่างนั้นแล้วแล้วพืชเขาจะให้ผลผลิตตอบแทนกับเราเอง โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาแวะคุยกันมันสวยอ่ะ ก็เลยพาถ่ายดูเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยววันมีผลผลิตนะจะให้ คุณแม่เลี้ยงนะคุณภรรยาแต่งตัวสวยๆมาเก็บผลมาช่วยห่อฝรั่งด้วยอยากโชว์ไม่ใช่หรอกคือมีความสุขมากเลย ดูดิ เนี่ยเนาะ ใครสนใจวัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งสูตรน้ำหรือการปลูกพืชการดูแลพืชแบบ พี อาร์ เอ็ม ก็สามารถกดหัวใจกดติดตามกดทุกช่องทางต้องมีทุกแพลตฟอร์มนะตอนนี้นะของโซเชียลนะไม่ว่าจะเป็นแอปแดงแอปดำแอปฟ้าทำไว้หมดเลยครับใครสนใจการปลูกการดูแลก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้เนาะใครสนใจวัสดุฟื้นฟูดินไม่ว่าจะเป็นโซคอนอะมิโนหรือทีสามารถ inbox ทักแชทสั่งกันเข้ามาได้พันไม้เราก็ยังทำจำหน่ายเหมือนเดิม เนี่ยนะ สวย จากอวดไม่ใช่เลยหรอก โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ